ในงานออกแบบเรามองหาวัสดุที่เป็น local ของไทยเนี่ยว่ามีวัสดุอะไรบ้างที่น่าสนใจที่มันมีลวดลายที่มีเอกลักษณ์ โดยเฉพาะที่เป็นวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่หรือไม้ตาลเนี่ยต้นมันเอาไว้ทำอะไรได้บ้างก้านเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง ทีนี้ถ้าเกิดเราสามารถสร้างมูลค่ามันได้มากกว่าที่เป็นแค่จานชามช้อนส้อมหรือของใช้ในบ้านเนี่ยมาเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์หรือของตกแต่ง มันน่าจะสร้างมูลค่าให้ได้มากขึ้น การออกแบบของแบรนด์ Amo Arte เองนะครับคอนเซปต์ที่ผมวางไว้ก็คือเราอยากจะทำอะไรที่มันเป็นการพัฒนาสังคมที่ยั่งยืน เริ่มแรกเนี่ยผมเริ่มจากงานไม้ไผ่มาก่อน ในช่วงที่เรายังคิดว่าเราอยากจะหาวัสดุอย่างอื่นเพิ่มเติม เราก็มองว่ามันมีไม้ตาลอีกนะที่เราชอบ ที่เรามองว่ามันมีลวดลายที่มีเอกลักษณ์ จริงๆแล้วไม้ตาลเนี่ยมันเป็นไม้ที่ค่อนข้างแข็งมาก แล้วก็มีความทนทาน ชาวบ้านเขาบอกว่าพอโค่นมาเนี่ยเขาก็จะมาแปรรูปเป็นทำบ้านทำเสาบ้าน หรือทำเป็นพวกของใช้ในครัวเรือนในพื้นถิ่นในโซนนั้น ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราจะมาใช้เราจะใช้ได้ยังไง ผมก็คุยกับชาวบ้าน ชาวบ้านเขาบอกว่าเราจะไม่ตัดต้นตาลที่มันใช้ประโยชน์อยู่แล้วหรอกเขาจะใช้ต้นตาลที่เหมือนแบบหมดผลประโยชน์ทางการเกษตรละ มันไม่ได้ให้เรื่องของน้ำตาลแล้ว จากที่เราเคย develop งานไม้ไผ่ที่เป็นงานดัดโค้งมาเนี่ยเราก็เลยเอาไม้ตาลมาลองดัดดูบ้าง ปรากฏว่ามันดัดได้มันทำได้ แล้วก็มาเล่นสีให้มันเกิดลวดลาย ก็จะเป็นเสน่ห์ใหม่ๆ ที่เราจะเห็นได้จากไม้ตาลที่บางทีเราจะไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน ความท้าทายคือเป็นเรื่องของความยากของการที่จะเล่นกับไม้ตาลเนี่ยโหไม้ตาลเนี่ยกว่ามันจะแปรรูปจากท่อนใหญ่ๆได้มันแข็งมาก ชาวบ้านที่เขาผ่าให้เขาบอกเขาต้องเสียตัวใบคัตเตอร์ใบนี้ไปเยอะมาก มันก็ทำให้ตรงนี้มันเป็นต้นทุนที่สูงขึ้น ส่งต่อมาเรื่องของการออกแบบละว่าเราจะต้องออกแบบมันยังไงที่จะเป็นการลดต้นทุนตรงนี้ได้บ้างเนี่ย คอลเลคชันแรกของงานไม้ตาลครับก็จะเป็นคอลเลคชันของเก้าอี้ตัวนี้ชื่อว่าจุติคอลเลคชันตัวนี้ก็จะเป็นคอลเลคชันที่เปิดตัวของตัวไม้ตาล แล้วก็คนจะเริ่มรู้จักแบรนด์ Amo Arte มากขึ้นจากตัวไม้ตาลตัวนี้เพราะว่ามันเริ่มมีความแตกต่างในตลาดแล้วผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราลองเล่นไม้ตาลกับไม้ไผ่ผสมผสานกันดูจะเป็นยังไง มันก็เลยมาออกเป็นคอลเลคชันชื่อบูก้าคือเป็นการผสมผสานระหว่าง bamboo กับ sugar palm ซึ่งต้นตาลก็คือ sugar palm นั่นเอง เทรนด์ของคนส่วนใหญ่ตอนนี้คงไม่ใช่แค่เพียงเรื่องว่าวัสดุที่เป็นวัสดุยั่งยืน แต่เป็นเรื่องของการที่เขาพยายามสนใจเรื่องที่มาของตัววัสดุมากกว่า พอเห็นที่มาที่น่าสนใจเขาก็จะเห็นคุณค่าของ product ที่เราออกมาตรงนี้ภายใต้แบรนด์เองเนี่ยจะเป็นงานออกแบบหรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่เราจะมองถึงเรื่องความยั่งยืนที่เล่ามุมมองของความยั่งยืนผ่านงานดีไซน์ ผ่านงานออกแบบไปสู่ชุมชน สู่วิถีชีวิต สู่สังคมที่มันมีความยั่งยืนมากขึ้น ความยั่งยืนนั้นมันไม่ใช่แค่เพียงแค่ตัว Product แต่มันต้องเป็นเรื่องของสังคมที่มีความยั่งยืนมากขึ้นด้วยครับ